ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบางบำหรุนะคะ มาก่อนเวลาตอนนี้ยังไม่2 ทุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอเวลารถไฟออกนะคะ รอ ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่ได้ เที่ยวนานแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะไปที่ชุมพรกันค่ะ แล้วก็เป็นแบบงงๆนะคะ รถไฟนอนใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงนะคะ จะไปถึงพรุ่งนี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงนะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศค่ะ กำลังเดินไปรอขึ้นรถไฟนะคะ เสียงมันอาจจะซ่านิดนึงนะ อันนี้เป็นที่วางของนะคะ ก็อันนี้เป็นเตียง ที่แบบว่า สองชั้นแบบนี้ มีอะไรบ้างที่เตียง อันนี้คืออะไร เปิดไฟนะคะ อันนี้มีการเปิดไฟ อันนี้เรามาอยู่ข้างบนนะคะ มีที่วางกระเป๋านะสำหรับที่นั่งข้างบนมี ปลั๊กตรงนี้นะคะ เสียบแล้วก็ชาร์จตรงนี้ ตรงนี้มีที่วางของนะคะ เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นแบบ แอร์นะคะ นี่ข้างบนก็จะเหมือนข้างล่างเลยแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ ขอไม่ถ่ายลงข้างล่างเพราะว่ามีความแบบ สกปรกนิดนึงนะคะ ไปเลทค่ะ จาก ตี 5:40เป็น 6:15ก่อนเพราะว่าหิวจัด ออกไปแล้วก็ต้องเข้ามาใหม่ ไปถามเขาว่าพี่คะชุมพรมันถึงหรือยัง ปรากฏว่ารถไฟเลท ครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้กำลังเดินไปและเดินไปใหม่ รอบนี้ถึงชัวร์ ถึงชุมพรแล้วค่ะ ว้าว สุดๆไปเลยหรือว่าจะเลย อันนี้มื้อเช้าเป็นโจ๊กนะคะ เดินออกมาจาก สถานีรถไฟประมาณ 3 นาที ร้านโจ๊กจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล1บ้านท่าตะเภานะคะมากินได้โจ๊ก ค่ะ ตรงนี้นะคะอ๋อตรงนี้
อ่าวไทย
เห็นทะเลแล้ว โอ้ดูเรือดิ ค่ะ กีฬาวันค่ะ ว้าว อันนี้คือที่พักของเราค่ะ เอ็ม ว้าว อันนี้ห้องพักเอ้ยไม่ใช่สิห้องน้ำอันนี้คือห้องน้ำนะคะ สำหรับวันแรกของเรา เป็นที่อะไรเลย ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะได้ห้องแล้วห้องน่ารักมากเลย เกาะช้าง ตอนนี้เราจะไปที่จุดชมเขา เอ้ย จุดชมวิวเขามัทรีนะคะ ก็จอดรถไว้ข้างล่างแล้วก็เดินไป เพราะว่า ทางค่อนข้างชันและเราไม่ชินกับเส้นทางเลยนะคะ ก็จะมีทางให้เดิน แบบนี้อาจจะต้องเดินไปสักพักหนึ่ง แล้วก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะ ซึ่งสวยกว่า ที่เราคิดไว้ว่าแบบจะ ธรรมดาธรรมดานะคะ ก็โอเคคือชมวิวได้เกือบ 360 องศาเลย ขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะเห็นมอง วิวค่อนข้างชัดนะคะ ชัดกว่าด้านล่างนะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งให้สักการะ นะคะ นี่ อาหารเช้าจะเป็นข้าวต้มนะคะ มี ขนมปังกับกาแฟ พักของเราชื่อ DeSeaALMOND นะคะ เพื่อนๆ ก็ตั้งอยู่ที่หาดทรายรีเลยนะคะ ที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ ใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ คนไม่เยอะก็มาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้คือสุดชายหาดเลย แล้วก็ตอนนี้เขามีเป็นแบบก่อสร้างนิดนึง เป็นแบบร้านค้าเช่านะคะ ก็คืออย่างด้านหลังตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบกำลังทำทางเหมือนเป็นบันไดลงมาอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้เลยนะคะ ที่พักของเราอยู่ตรงนี้เลย ข้างหลังนี้นะคะ ก็เดินข้ามมาประมาณ2เลนถนน แต่คือมันไม่ได้เป็นรถเยอะอะ เพราะว่ามันแค่แบบเหมือนรถในซอยที่แบบว่า สุดของหาดของถนนหาดอะค่ะ ก็ใครที่อยากได้ความเงียบแล้วก็ที่พักสวยมากนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่นี่ DeSeaALMOND นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขยับไป พักอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปวัดด้วย น่าจะหลายๆวัด แล้วก็มีวัดถ้ำที่อยากไปนะคะ เดี๋ยวรอดูเวลาอีกนิดนึงว่าไปได้ไหม ก็เดี๋ยวไปดูกิจกรรมวันนี้กันต่อค่ะ อีตัวนั้นวิ่งหมาวอ หัววิ่ง แล้วมากันที่วัดถ้ำโพงพางนะคะ ที่นี่อยู่ใกล้กับอ่าวทุ่งมะขามค่ะ อยู่ติดกันเลยนะคะ ก็จะมองเห็นทะเลนะคะ แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์สีขาวนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะ หาจุดที่แบบเป็นจุดถ้ำเข้าไป ไหว้สักการะสักนิดนึงนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวทุ่งมะขามน้อยนะคะ ก็จะอยู่กับใกล้กับตัว ท่าเรือลมพญานะคะ อันนี้ที่แบบว่านั่งไปเกาะลังกาจิวได้นะคะ ไม่มีคนเลยเป็นหาดที่แบบเงียบมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่พักนะคะ สามารถมาพักได้ แล้วก็ตรงนี้มองไปจะเห็นเมื่อกี้ที่เราไปวัดถ้ำโพงพางนะคะ อันนั้นอ่าวทุ่งมะขามนะคะ ก็จะเห็นอยู่ เป็นระยะหนึ่งเพราะว่าขับมาจากตรงเมื่อกี้เนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ7 นาทีเองค่ะ เป็นหาดที่แบบมาเดินเล่นได้ เป็นหาดที่ไม่มีคนเลยค่ะ เหมือนแบบเป็นหาดส่วนตัว สำหรับคนที่พักตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบเที่ยวแบบสงบสงบนะคะ ก็มาได้เลย น้ำใสมากด้วย
ตกใจเหรอ
อันนี้ห้องน้ำนะคะก็จะมีแบ่งพื้นที่แบบนี้ให้ใช้ แล้วก็มีตัวบันได เป็นตู้ไว้ ที่นี่ก็คือนานาบีชรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทหรือ hotel อะ รีสอร์ทอะ ที่นี่ก็คืออะไรที่นี่ก็คือนานาบีชรีสอร์ทนะคะ ถือว่าห้องพักสวยมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะมีแบบ ห้องพักเยอะมาก แล้วก็เหมือนให้มีคนมาสัมมนาด้วยนะคะ มีสระ ว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่ จะมีของกินเยอะนะคะ ด้านข้างหน้า เพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามบินก็จะมีคล้ายๆแบบ เหมือนเป็นร้าน รีสอร์ทร้านบาร์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญดูแบบพอเทียบกับราคาแล้วก็ห้องพักคือคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่นี่แนะนำว่าต้องมาเลย เจอปลาหมึกย่าง เอาแบบไหน
บริเวณโต๊ะที่หนึ่งและทางออกฉุกเฉิน ขอปรับนั่งเก้าอี้ตั้งตรงและเข็มขัดที่นั่ง พับเก็บโต๊ะด้านหน้าที่นั่งและเปิดม่าน Your nose and mouth with the headbands carry pen around your head. Oxygen flow will start once mask is pulled. Please note it's normal for the oxygen mask to